ผมขับรถมาร้อยกว่ากิโลเพื่อมาดูหินเจียไร้สายตัวจิ๋วตัวนี้แหละครับ คือไม่ได้อะไรนะแค่อยากจับของใหม่เฉยๆ และก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรกับงานไม้ แต่ที่แน่ๆคือตัวเนี้ยจิ๋วแต่แจ๋วพลังเหลือๆเลยครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาเดินดูบูธของ DeWalt ในงานบ้านและสวนที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ของก็เยอะเหมือนเดิม แต่ผมก็ต้องมาเย็นๆครับไม่ไหวกลางวันนี่คนเยอะจัด ผมจะโฟกัสแค่ตัวที่น่าสนใจ แล้วก็ตัวที่ผมสนใจนะครับ อย่างตัวยกของสุญญากาศของ DeWalt อันเนี้ยผมก็เล็งๆไว้อยู่ คือจะเอาไปยกแผ่นไม้นี่แหละครับ อายุเริ่มเยอะช่วงเนี้ยยกของไม่ค่อยไหวแล้ว ต้องหาตัวช่วยซะหน่อย แต่ปีเนี้ยงบผมหมดแล้วนะ ก็ปีหน้าค่อยว่ากันอีกทีครับ ถ้าผมจัดปีนี้เพิ่มเนี่ยผมน่าจะได้ซื้อพัดลมเพิ่มแน่ๆครับเครื่องมืองานสวนหรือช่างยนต์ช่างแอร์อันนี้มีครบนะครับ แต่ผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้เท่าไหร่ ก็จะให้พี่เขาอธิบายวิธีการใช้งานให้ฟังคร่าวๆครับ ถ้าใครสนใจผมว่ามาลองดูที่งานได้นะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนครับ ใครอยู่ใกล้ๆแล้วกำลังแบบอยากเติมของเนี่ยมาลองที่งานดีกว่าครับ ผมก็เพิ่งกลับมาจากน่านครับ ไม่ได้จับเครื่องมืองานไม้ตัวเองมา ห้าหก วัน เอาซะหน่อยให้หายคิดถึง พวกสว่าน trimmer เราเตอร์ track saw อยู่ในงานมีครบหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นพวก accessory ต่างๆเนี่ยมีให้เราเลือกเยอะเลย มาลองที่งานมันก็ได้ลองจับจริงๆนะครับ ได้ลองเปิดเครื่องได้ฟังเสียง ได้รู้ว่ามันความเร็วรอบเท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้าพี่มาฟังผมนี่ก็เดี๋ยวจะบอกว่าเอ้ยอันนี้มันดีพอมาใช้จริงมันไม่ดีอะไรเงี้ย งานแบบนี้ผมว่ามันน่ามาเดินเล่นนะครับ จะซื้อหรือไม่ซื้อมันก็อีกเรื่องนึงครับ อย่างน้อยคือเราได้ลองจับจริงๆ หรือใครที่กำลังสนใจพัดลมไม่รู้ว่าลมมันแรงแค่ไหนเสียงมันดังแค่ไหนเราก็มาลองเปิดได้ ใช้กับแบตเฟกโวลต์ก็อยู่ยาวๆครับสำหรับคนที่นอนนอกบ้าน ส่วนโปรโมชั่นหรือของแถมก็ตามนี้เลยครับ คุ้มนะใครมาซื้อที่งานเนี้ย ตอนแรกก็กะว่าจะกลับแล้วนะครับ เดินไปเจอลำโพงบลูทูธ คือผมอยากทำโปรเจกต์นี้อยู่แล้วไง ก็สวยสะดุดตาเลย เดี๋ยวจะมีโปรเจกต์งานไม้ประมาณนี้ให้พี่ๆดูนะครับ ถ้าใครสะดวกหรืออยากเติมของก็เจอกันที่บูธ DeWalt ได้เลยครับ